สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนและตระหนักรู้กับรายการตถาตา ความเป็นเช่นนั้นเอง กับผมธรรมครับ
และใฝ่ดีค่ะ วันนี้เรามาพร้อมกับหัวข้อที่ฟังดูเหมือนจะง่าย แต่ทำยากที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตเลยนะคะพี่ธรรม นั่นคือ ศิลปะของการปล่อยให้มันเป็นไปค่ะ
ในโลกยุคนี้เราถูกสอนให้เป็นผู้ควบคุมครับ เราพยายามควบคุมอนาคต ควบคุมความรู้สึกของคนอื่น แม้แต่ควบคุมสภาพจราจรที่เราคุมไม่ได้ พอสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามใจคิด เราก็เป็นทุกข์ครับ
ใช่ค่ะ หลายคนเข้าใจผิดว่าการปล่อยให้มันเป็นไป คือการละทิ้งหน้าที่หรือการขี้เกียจ แต่วันนี้เราจะมาคุยกันว่า จริง ๆ แล้วมันคือความฉลาดทางอารมณ์ และปัญญาทางธรรม ที่เข้าถึงคนทุกเพศทุกวัยค่ะ พี่ธรรมคะ ช่วยขยายความคำว่า ปล่อยให้มันเป็นไปในมุมของตถาตาหน่อยค่ะ ว่ามันต่างจากการช่างมันแบบไม่รับผิดชอบยังไงคะ
ต่างกันมากครับฝ่ายดี ช่างมันแบบประชดคือการทิ้งปัญหา แต่ปล่อยให้มันเป็นไปตามหลักตถาตา คือการยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นแล้วครับ เหตุ เราทำเต็มที่ รดน้ำ พรวนดิน ผล ดอกไม้จะบานเมื่อไหร่ หรือจะมีหนอนมากัดไหม นั่นคือส่วนที่เราต้องปล่อยให้มันเป็นไปครับ ภาษาบาลีมีคำว่า ยถากรรมมุปคะ คือเป็นไปตามกรรมหรือตามเหตุปัจจัยครับ เมื่อเราเข้าใจว่าทุกอย่างมันมีเหตุของมัน เราจะเลิกเอาตัวตนไปแบกโลกไว้ทั้งใบ ใจของเราจะเบาลงทันทีครับ
เหมือนเวลาเราไปไม่ทันรถเมล์นะคะ ถ้าเราโกรธเราก็เป็นทุกข์เพราะรถไปแล้ว แต่ถ้าเราปล่อยให้มันเป็นไป ยอมรับว่า เออ เราไม่ทันรถแล้วนะ เราจะมีสติหาทางเลือกใหม่ได้ทันที หรือรอขึ้นรถคันต่อไป แล้วในแต่ละช่วงวัยจะนำศิลปะนี้ไปใช้ได้ยังไงบ้างคะ
วัยเด็ก พ่อแม่ต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยให้ลูกเติบโตตามธรรมชาติ ไม่ใช่เอาความคาดหวังของพ่อแม่ไปบีบคั้นเขา วัยทำงาน สู้ให้เต็มที่ แข่งให้สุดแรง แต่พอผลลัพธ์ออกมาแล้ว ไม่ว่าชนะหรือแพ้ ต้องยอมรับว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง เพื่อจะได้ไม่สะสมความเครียดครับ วัยผู้สูงอายุ ปล่อยวางเรื่องลูกหลานและความเสื่อมของร่างกาย ยอมรับความชราด้วยใจที่เป็นมิตร ส่วนเรื่องของลูกหลานก็ปล่อยไปตามเส้นทางชีวิตที่พวกเขาเลือกเอง
การปล่อยให้เป็นไปคือการวางความอยากหรือตัณหาที่จะให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจเราใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เมื่อเราลดความอยากบงการลง เราจะเห็นความงดงามของโลกในแบบที่มันเป็นจริง ๆ ความสงบไม่ได้เกิดจากโลกที่มีปัญหา แต่เกิดจากใจที่ไม่มีปัญหากับโลกครับ
สรุปแล้ว ศิลปะของการปล่อยให้มันเป็นไป คือการทำเหตุให้ดีที่สุด แล้ววางใจในผลลัพธ์นะคะ
ครับ เหมือนที่ท่านพุทธทาสภิกษุเคยสอนเรื่องการมีจิตว่าง คือว่างจากความยึดมั่นถือมั่น ลองฝึกดูครับ เริ่มจากเรื่องเล็กๆ ในวันนี้ ปล่อยความหงุดหงิดทิ้งไป ปล่อยความกังวลทิ้งไป แล้วอยู่กับปัจจุบันขณะให้มากที่สุด ความสุขอยู่ใกล้แค่นี้เองครับ แค่แบมือที่กำแน่นออก แล้วยอมรับความจริงในอย่างที่เป็น ใจเราก็เบาสบาย
หากท่านผู้ชมได้รับความสบายใจจากคลิปในวันนี้ ช่วยกันกดถูกใจและกดแชร์ให้คนรอบข้างที่กำลังเครียด หรือแบกเรื่องหนักไว้ด้วยนะคะ
และอย่าลืมกดติดตามช่องตถาตาของเรา เพื่อความเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกันครับ
สุดท้ายนี้สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ว่าเรื่องไหนในชีวิตที่ท่านรู้สึกว่าปล่อยวางได้ยากที่สุด หรือวันนี้ท่านได้ลองปล่อยเรื่องไหนให้เป็นไปตามทางของมันแล้วบ้างคะ
ผมและทีมงานตั้งใจอ่านทุกคอมเมนต์ของทุกท่านครับ เพื่อนำคำแนะนำของท่านมาปรับปรุงผลงานให้ดีขึ้น ให้ตรงใจท่านผู้ชม เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมมากที่สุด เรามาร่วมสร้างชุมชนแห่งการตื่นรู้ไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ ผมและน้องฝ่ายดีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ